สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวย เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยมันวันศุกร์ ประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยนานาชาติรังสิต ก็ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ เสี่ยโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์พร้อมทีมงานเพชรยินดี ก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งเพชรดาราวันของโอม เอ็ม บี เค เจอกับโลมาลูกสวนที่มาแทนโชคปรีชา เจอกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ มา หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ต่อให้ชยพลดาบรันสารคามมา หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ คู่ที่สามเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่ เจอกับคู่ปรับเก่าเพชรกาก้าโชติบางแสนที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ คู่เอกคู่ที่สี่ อีสานเหนือโชติบางแสนเจอกับ ชาติทวีสจจอยปราจีนที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยมันวันศุกร์ทั้งสี่คู่เช่นเคยครับหมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่งเพชรดาราวันของโอม เอ็ม บี เค เจอโลมาลูกสวน หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ มุมแดงเพชรดารานี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น กาดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตั้งรับจับทางได้เดินเป็นปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง ห้าไฟล่าสุดชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนน เพชรพระการสิทธิ์เจ๊แดงที่เวทีมวยรังสิต แพ้คะแนนฉัตรเพชรเกียรติธงยศที่เวทีมวยรังสิต ล่าสุดแพ้น็อกยกสี่เพชรอุบลสอก้องเกียรติ ที่เวทีมวยรังสิตครับ ส่วนน้ำเงินโลมาลูกสวน นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมเชิงดีบูดุดันขยันออกอาวุธ แต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงนะครับห้าไฟล่าสุดชนะหนึ่งแพ้สี่ สามครั้งหลังนี่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เจอนะครับก็มีแพ้จงสนั่นสิทธนายเคที่สยามอ้อมน้อย แพ้คะแนนศรีธนนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวที่ศึกก้าวมวยดีวิถีไทย ล่าสุดก็แพ้คะแนนศรีธนนชัย ซูจีบะหมี่เกี๊ยวอีกครั้งหนึ่งที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นแดงเพชรดาราวันของโอม เอ็ม บี เค หรือว่า เพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีอายุ สิบสี่ จากสงขลานะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รุ่นน้องนะครับได้ส่งได้ลอยส่วนน้ำเงิน โลมาลูกสวน อายุ ยี่สิบสอง รุ่นพี่จากยโสธรเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าหนึ่งโลครับ ต้นๆน่าจะ คู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าปลายๆผมมองว่า ทางด้านมุมแดงเพชรดาราวันของโอมเบบี เอ็ม บี เค นะครับจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงเพชรดาราวันของโอม เอ็ม บี เค เป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ต่อที่คู่ที่สองเลยครับเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ มาหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ต่อให้ชัยพลดาบรันสารคามมาหนึ่งร้อยสิบปอนด์ แดงเพชรสีดำฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางได้เดินเป็น เหลี่ยมเชิงดีแต่ว่า ฟอร์มนี้ก็ยังอยู่ในช่วงขาลงนะครับห้าไฟล่าสุดชนะหนึ่งแพ้สี่ สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนยอดขุนพลเกียรติจำรูนที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมที่ราชดำเนิน ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินชัยพลดาบรันสารคามนี่ประเภทไฟเตอร์เดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันปั๊มรัดฟัดตีมีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรง เหลี่ยมเข่าเก๋าเกม ห้าไฟล่าสุดชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่เวทีมรังสิต แพ้น็อกยกสาม ขุนหารไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิมที่เวทีมรังสิต ล่าสุดแพ้น็อกยกสามแสนสนเล็ก สิงห์สอนรามที่เวทีมรังสิตครับ สำหรับคู่นี้นะครับเคยใช้บริการกันมาสองครั้งนะครับครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนปีหกหก เป็นฝ่ายเพชรสีดำชนะก่อน ครั้งที่สองเมื่อสิบสองธันวาคมปีหกหกเป็นทางด้านชัยพลแก้มือได้นะครับ ชนะบ้างสรุปก็ผัดกันแพ้ชนะมาคนละครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันเป็นครั้งที่สาม เพชรสีดำ ได้สูงได้ ยาวนะครับต้องต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับ สำหรับผมดูว่าเพชรสีดำรุ่นน้องต่อเฉพาะน้ำหนักครับแต่ว่ารูปร่างยังได้สูงได้ลอยกว่านะครับ เข่าเจอเข่า ตัวใหญ่ โดนต่อโดนคุณทีผมที ตัวใหญ่น่าจะเห็นชัดเจนกว่าครับผมให้แดงครับ เพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ สองดาวครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สามเลยครับ คู่ที่สามนี่ทางด้านมุมแดงนี่เป็นเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่ ส่วนเพชรกาก้าชดบางแสนนี่เป็นมุมน้ำเงินนะครับ มาดูที่มุมแดงครับ เพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่นี่ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางรอโต้รอบวกเหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกมนะครับ ฟอร์มการชกนี่ต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงขาลงนะครับห้าไฟหลังมีชนะหนึ่งแพ้สี่ สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราชที่รังสิตแพ้นอกยกสามดอกไม้ป่าสจโต้งปราจีนที่รังสิต ล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรกาก้าชดบางแสนคู่ชกวันนี้ที่เวทีราชดำเนิน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา ส่วนน้ำเงินเพชรกาก้าชดบางแสนนี่ก็ประเภทไฟเตอร์เขาอาชีพเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดฟัดตีประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับก็ปอดใหญ่ปลายแรง หากไฟหลังก็มีชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนนิโรธไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมรังสิต ชนะน็อกยกสามเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินที่รังสิต ล่าสุดก็นี่ละครับชนะคะแนนเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เวทีราชดำเนินอย่างที่บอกครับ คู่นี้ต้องบอกว่านอกกับในซ้ายกับขวา ทั้งคู่เจอกันมาในนัดล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปี หกเจ็ด ที่ราชดำเนิน เป็นเพชรกาก้า พลิกชนะเพชรส่องแสงลงมานะครับแบบคาใจของฝ่ายเพชรส่องแสงเองนะครับ คู่นี้ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองสารคามนะครับมหาสารคามดาร์บี้แมตช์ รูปเกมต้นๆก็น่าจะเป็นของเพชรส่องแสงที่ทำได้ดีกว่าเช่นเคยครับ ส่วนปลายๆวันนี้ผมมองว่า เพชรส่องแสงจะอาศัยความเก๋าเหลี่ยมมวย เพิ่มศอกดักฟัน แก้มวยเข่านะครับจะล้างตาได้ท้ายๆครับคู่นี้ผมให้แดงครับเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ มาถึงคู่เอกครับคู่ที่สี่ของรายการอีสานเหนือชนบางแสนเจอกับ ชาติทวีสจจอยปราจีนพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ มาดูที่มุมแดงอีสานเหนือนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดฟัดตี มีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรง เป็นมวยฟอร์มสดครับห้าไฟล่าสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมรังสิต แพ้คะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญที่รังสิต ล่าสุดชนะคะแนนพันศักดิ์ววันทวีที่เวทีราชดำเนิน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี หกหก ที่ผ่านมานะครับ ก็หยุดไปประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ ส่วนชาติทวีสจจอยปราจีนนี่ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตี เหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกมตั้งรับจับทางได้เดินเป็น อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับห้าไฟล่าสุดชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนวุฒิเดชที่เด็ดเก้าเก้าที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทย ชนะน็อกยกสามเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีรังสิตนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ชนะน็อกยกสามเก้ากรัตสอเทียนโพครับ ครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น ทั้งคู่นี่อายุ ยี่สิบ ปีเท่ากันนะครับ แดงอีสานเหนือโชติบางแสนเด็กกาฬสินธุ์แต่ซ้อมที่จังหวัดระนองนะครับเป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม ส่วนน้ำเงินชาติทวีสจจอยปราจีนเด็กสงขลา ซ้อมที่อันสุขุมวิทนะครับได้สูงได้ลอยนิดนิดน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าสองโล กระดูกมวยพอๆกันครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าน้ำเงินชาติทวีสจจอยปราจีน จะอาศัยอาวุธที่หลากหลายกว่าหนักแรงกว่า จะเบียดเอาชนะอีสานเหนือโชติบางแสนได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงิน ชาติทวีสจจอยปราจีนเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยมันวันศุกร์ทั้งสี่คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำสำหรับเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ ไปกันครับ สรุปมวยรักมวยชอบ ศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์นี้ คู่ที่หนึ่งผมให้แดง เพชรดาราวันของโอม เอ็ม บี เค เป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวเข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สองก็ให้แดงครับเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ ส่วนคู่ที่สามก็ยังเป็นแดงครับเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่ เป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวกระดูกมวยเหลี่ยมมวยดีกว่าครับ คู่ที่สี่ให้น้ำเงินครับชาติทวีสจจอยปราจีนเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว หนักแรง หลากหลายปลายมั่นคงครับ หนักแรงหลากหลายปลายมั่นคงครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเห็นด้วยก็ตามได้เลยแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณที่ติดตามโชคดีครับสวัสดีครับ